ครับสำหรับวันนี้นะครับ จะทำการ สร้างวงจรนะครับ แหล่งจ่ายไฟนะครับหรือภาคจ่ายไฟนะครับที่เป็นอเนกประสงค์นะครับซึ่งเป็นแบบอย่างง่ายๆนะครับวงจรภาคจ่ายไฟแบบง่ายๆก็คือ ให้ไฟตั้งแต่5โวลต์นะครับและสามารถปรับค่าได้ ไปจนถึง22โวลต์นะครับ DC นะครับแปลง เป็นไฟ DC นะครับซึ่งแปลงไฟ5โวลต์ไปถึงแล้วก็เพิ่มแรงดันตามที่เราต้องการได้จนถึง22โวลต์ DC นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ก็มีดังนี้นะครับ แผ่นปริ้นนะแผ่นปริ้น ซึ่งเรา กัดแล้วนะครับกัดแล้วแล้วก็เจาะรูเรียบร้อยแล้วนะครับตามเอกสารที่ ถ้าใครต้องการจะแนบให้นะครับ เอาไว้ใช้สำหรับ วงจรต่างๆที่เราทดลองนะครับหรือไฟ12โวลต์ส่วนใหญ่จะได้ใช้นะครับไฟ12โวลต์ไฟ9โวลต์ไฟ15โวลต์ นะครับที่เราจะต้องได้ใช้กันก็เลยสร้างไว้เป็นประโยชน์ครับตัวนี้แผ่นปริ้นครับ แล้วก็วงจรนี้ใช้ IC 7805 7805 ก็จะลืมใส่ heatsink ให้มันด้วยนะครับ ไดโอด ใช้ทั้งหมดไดโอดอยู่6ตัวครับ6ตัว แล้วก็มีฟิวส์ พร้อมขาหรือว่า ยังไงก็ได้ที่เป็นฐานฟิวส์ก็มีหรือตัวนี้มันพร้อมขามาเลยครับฟิวส์ ไม่เกิน1แอมป์นะครับแล้วก็ R 3.3K 1ตัวนะครับ แล้วก็มี C ไมล่าตัวนี้นะครับ103นะครับหรือ 0.01 ไมโครฟารัด7ตัว6ตัวนะครับ6ตัว แล้วก็ C อิเล็กโทรไลต์ ค่า100ไมโครฟารัด ตัวหนึ่งแล้วก็ C 2,200 ไมโครฟารัด25 โวลต์ขึ้นไปนะครับตัวนี้ตัวหนึ่ง LED ตัวหนึ่ง นะครับแล้วก็ volume เพื่อที่จะเอามาลดไฟเพิ่มไฟตรงนี้ฮะ แล้วก็หม้อแปลงไฟ18 0 18 โวลต์ AC นะครับ1ตัว ก็มีเท่านี้นะครับวงจรสร้างง่ายๆครับ ต่อไปเราก็จะเริ่มทำการลงอุปกรณ์กันนะครับ ครับต่อไปนะครับก็จะเริ่มทำการสร้างวงจรแล้วนะครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกที่ผมจะใส่ คือจะใส่อะไรก็ได้นะครับใส่อะไรก่อนหลังก็ได้หมดนะครับ ตามหลักทฤษฎีมันเขาบอกว่าต้องใส่อะไรที่มันต่ำๆก่อนแต่ผมขอใส่ไอ้ตัวนี้ก่อนครับ C 2,200 ไมโครฟารัด นะครับ25 โวลต์ขึ้นไปเนี่ยซะก่อน ซึ่งมันมีขั้วบวกกับขั้วลบนะอันนี้ถ้ามันขี่แบบนี้ขั้วลบนะฮะอันนี้ขั้วบวกฮะจะมีขามัน ลบบวกครับใส่ก่อนนะครับ ซึ่งก็หันปิ้นไปตามนี้ ขั้วบวกหันไปทาง ซ้ายมือของผมนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็บัตรจีนะครับ ครับเมื่อใส่ C ตัวนี้เข้าไปแล้วก็บัตรจีนะครับ บัตรจีเสร็จแล้วก็ตัดขาแล้วก็ใส่ C ต่อไปนะครับใส่ตัวนี้ แล้วก็บัตรจีนะครับ ครับ หลังจากที่ใส่ C ตัวนี้เสร็จปั๊บนะครับจะเริ่มขั้วบวกขั้วลบนะครับ หันให้ถูกตามวงจรเขานะครับบวกอันนี้ลบหันขึ้นข้างบนลบหันลงมา ทีนี้แล้วก็บัตร G ครับผมบัตร G เสร็จแล้ว ต่อไปก็ใส่ C ตัวนี้นะครับ 0.01 ไมโครฟารัดนะครับ ใส่ปั๊บ แล้วก็บัตร G นะครับ ครับหลังจากใส่ C ตัวนี้เสร็จปั๊บนะครับแล้วก็บัตร G แล้วก็ใส่ C เพิ่มไปอีกนะครับ2ตัว ตามวงจรที่ให้มานะครับ เข้าไปC ตัวนี้ไม่มีขั้วนะครับ C ไม่ล่า ก็เสียเข้าไปแล้วก็บัตร G ครับ ครับหลังจากใส่ C เสร็จแล้วนะครับ3ขอแก้ไขข้อมูลนิดนึงนะครับ C ตัวนี้มี7ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับเบอร์103ทั้งหมดนะครับ เมื่อเสร็จปั๊บก็บัตร G บัตร G เสร็จปั๊บก็ ใส่ไดโอดต่อไปนะครับไดโอด มีอยู่4ตัวฝั่งนี้จะมีอยู่4ตัวนะครับซึ่ง2ตัวหันไปทาง ขวามือของผมนะครับนี่2ตัวจะหันพักมันนะครับนี่คือพักของมัน พักของไดโอดนะครับจุดขาวๆขีดขาวๆหันไปทางขวา แล้ว2ตัว ข้างบนจะหันไปทางซ้ายของผมนะครับ ผมก็จะใส่เข้าไป ให้ครบทั้ง4ตัวนะครับ2ตัว ล่างนี้หันไปทางขวา2ตัวข้างบนนี้จะหันไปทางซ้ายมือของผมนะครับ เมื่อเสร็จแล้วจะบัดกรีนะครับ ครับหลังจากใส่ไดโอดเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับฝั่งซ้ายจะหันข้างบนนี่2ตัวเนี่ยจะหันไปทางซ้ายหันพักสีขาวนี่นะครับส่วนข้างล่าง2ตัวจะหันไปทางขวานะครับสาเหตุที่ผมไม่ลงอุปกรณ์ให้มันจำนะครับเพราะผมจะเอาอุปกรณ์พวกนี้ไปใช้งานต่ออยู่นะครับเสียดายขามันนะครับ ก็เลยเอาทำแบบนี้เพื่อทำให้ เห็นนะครับให้เพื่อนสมาชิกเห็นนะครับ เมื่อลงไดโอดเสร็จปั๊บนะครับ ผมก็ลง R ต่อนะครับ R 3.3K ตรงนี้ ลงแล้วก็บัตร G นะครับ เมื่อกี้เสร็จผมก็ ใส่ค่า LED ไปก่อน ตรงนี้ฮะ LED ขั้วบวกหันลงล่างนะครับขั้วบวกอยู่ตรงไหนฮะขั้วบวกก็คือขายาวนะครับหรือตัวเล็กๆจะมี2จุดตรงเล็ก ขายาวขั้วบวก ก็จะใส่เข้าไป ใส่แล้วก็บัตร G ครับ ครับหลังจากใส่ R เสร็จแล้วนะครับก็มาใส่ไดโอด เพิ่มอีก2ตัวก็จะครบนะครับ ข้างล่างก็จะหันพักสีขาวๆนี้ไปทางขวาข้างบนก็จะกลับทิศทางกันก็คือหันไปทางซ้ายนะครับเห็นไหม R LED เสร็จปั๊บ ฮะประมาณนี้ครับ ก็เหลือแต่ลงฟิวก่อนนะครับต่อไปก็จะเป็นการลงฟิวก่อน นะครับ ครับหลังจากที่ลงฟิวเสร็จแล้วนะครับก็บัตร G ต่อไปก็จะลง IC นะครับ7805นะครับซึ่งหันไปทางนี้ หันหลังออกไปวงจร นี่ครับ805เสร็จแล้วก็บัตร G ครับ ครับหลังจากที่เราใส่ VR เสร็จแล้วนะครับก็หันไปตามนี้ก็ลงไป3ขา1 2ขาผมก็ต่อขากันมา3ขานะครับเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะทำการต่อ ไฟ2สายออกไปเพื่อเข้าสู่หม้อแปลงนะครับ2สาย0กับ12นะครับ18กับ18นะครับ18 18 18กับ18โวลต์ แล้วก็ตรงนี้คือไฟออกนะครับไฟออก ต่อ4เส้นนะครับ1ก็เริ่มต่อกันเลยนะครับ ครับหลังจากที่เรา ต่อ ลงอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็ต่อ สายไฟออกนะครับนี่คือสายไฟออก แดงบวกดำลบนะครับตามวงจรเขาให้มา แดงบวกดำลบแต่ฝั่งนี้กับ เข้าจากหม้อแปลงนะครับ0กับ18 0 18 0 18นะครับตามวงจรให้มานะครับ นี่ฮะ0 18 0ก็บวกลบนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับเหลือแต่ทดลองนะครับ มาดูนะครับมาดูเปิดไฟดูว่าจะได้ตามที่ต้องการไหม เปิดปุ๊บถ้าเอามิเตอร์วัดที่ไฟ DC ถ้าเราหมุน ให้มัน ยังไม่เร่งเนี่ย จะอยู่ที่5โวลต์นะครับ ถ้าได้แสดงว่า ต่อถูกต้องนะครับเอามาลองกันเลยนะครับ ครับหลังจากต่อ หม้อแปลงนะครับหม้อแปลงใส่เข้าไปแล้วนะครับ บวกลบเข้าไปแล้วก็ ให้ทำการทดสอบนะครับ ผมก็จะทำการทดสอบคือวอลลุ่มเนี่ยให้มันยังไม่เร่งนะครับเอาไว้สดซะก่อน หมุนไปอะไรซะก่อนแล้วก็ต่อ ไฟออกขั้วบวกนะครับใส่ขั้วบวกของมิเตอร์นะครับ ขั้วบวกตัวนี้ฮะใส่ขั้วบวกของมิเตอร์ แล้วก็ขั้วลบใส่ขั้วลบของมิเตอร์แล้วก็หมุนไปที่สเกลไฟ50โวลต์ DC นะครับ เมื่อเสียบปลั๊กปุ๊บ LED ต้องติดแล้วก็จะมาที่5โวลต์ก่อน จะเริ่มที่5โวลต์นะครับ เอามาลองดูนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมาที่5โวลต์นะครับถ้าปรับไปสเกล50ถ้าหมุนไปสเกล10 10มันก็จะอยู่ประมาณนี้ฮะ5โวลต์เป๊ะ นะครับ ทีนี้ก็ปรับค่าได้ ถ้าเราลองหมุนเอาสัก15โวลต์ดูก็หมุนไปเรื่อยครับหมุน VR ไป เข็มมันก็จะขึ้นไปเรื่อยครับ อันนี้15โวลต์ นะถ้าเราอยากได้ไฟ15โวลต์ก็หมุนไป ทีนี้ เอาไฟ20โวลต์ดูที่ นะฮะ ก็20โวลต์เป๊ะ ตัวนี้ถ้าหมุนสูงสุด มันจะให้ไฟเท่าไหร่ต้องดูครับ ก็ประมาณนี้ฮะสูงสุดได้22โวลต์ นี่คือสิ่งที่เราเอาไปใช้ได้นะครับ ไฟ18โวลต์ก็หมุนลงมาเรื่อยๆครับ จะลงมา18ลงมาเรื่อยๆใช้จนถึง5โวลต์นะครับ ที่ว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับในการ สร้างวงจรนี้ นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ใกล้ๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมิเตอร์ จะค้างอยู่ที่5โวลต์นะครับ ถ้าหมุนไปเรื่อยๆหมุนไป หมุนมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเห็นไหมฮะ นี่ ถ้าใคร มี 7 segment นะครับตัวจับไฟ DC ที่มันเป็น แสดงออกตัวเลขก็ต่อเข้ามาตรงนี้ต่อตรงเข้าไปใส่ตรงนี้เลย มันก็จะโชว์ตัวเลขขึ้นมานะครับ เห็นไหมเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะมากครับ ไฟ 18 0 18 ครับ มานี่ วงจร เอาไปใช้เป็นภาคจ่ายไฟได้อย่างสบายๆนะครับขอบคุณครับ